สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมก็ฝากที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่ายังมีคนอีก 70% นะครับผมนะยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากที่จะกดติดตามเพื่อจะพาผมไปสู่ 100,000 subscribe ด้วยกันนะครับผมโอเคก็ผมต้องขอกล่าวสวัสดีกันท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะก็วันนี้มีกับผมไม่เอาสกรีนคนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวทางด้านของท่า Melee Style ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาทางด้านอัปเดตหนึ่งของทางด้านแบบ One Piece Rose นั่นเองนะครับผมนะซึ่งจะเป็นท่าที่มีชื่อว่าขาดำซันจินะครับผมนะหรือว่า Black Leg Melee Style นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำงานรีวิวและสอนวิธีการได้นะครับผมว่าเราจะหาทางด้านของตัวขาดำซันจิกันยังไงนะครับผมนะก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์ครับผมขอสัก100ไลค์เนาะก็ไปเริ่มต้นคลิปวิดีโอกันเลย โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งถ้า black leg เนี่ยถ้าเดินเนี่ยเวลาเราถือเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะแล้วเวลาเราเดินเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเดินก้มหน้าอย่างเงี้ย นะครับผมนะจะเป็นการเดินก้มหน้าอย่างนี้เลยนะครับผมนะสำหรับท่าของตัวท่า Melee Style นี้นะครับผมนะโอเคเรามาดูท่าการเตะปกติกันก่อนนะครับผมนะการเตะปกตินะครับจะเป็นท่าประมาณนี้นะครับนี่เลย นี่นี่ นี่นี่นะครับผมนะสำหรับท่าเตะนะครับนะนี่เลยเมื่อเรามาใช้นี่นะครับผมนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมนะขอค่ายตายก่อน โอเคมาครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกด skill แรกกันเลยนะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัว skill N จะมีชื่อว่า Double Jambe นะครับผมนะซึ่งต้องใช้ค่าทางด้านของตัว Melee Style เนี่ยอยู่ที่ 175 นะครับผมนะแล้วก็ต้องใช้ Stamina 500 ต่อการเปิด 1 ครั้งนะครับskill N ครับผมกดเข้ามาเลย นี่เป็นการหมุน 1 ทีนะครับผมนะและขาไฟก็จะติดแบบนี้นะครับผมนะซึ่งขาไฟเนี่ย เราจะสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะครับผมนะก็คือใช้ไปเรื่อยๆค่าทางด้านของตัวค่า Stamina ไม่ลดนะครับผมนะซึ่งเวลาเราต่อยนะเวลาเตะเนี่ยมันจะทำ damage 2แบบนะครับผมนะก็คือแบบที่เป็นการเตะธรรมดานะครับผมนะแล้วก็ทำ damage การเผาไหม้นะครับผมนะใช่ถ้าเกิดใครสังเกตตรงหลอดตรง damage ดีๆนะครับผมนะมันจะมี damage สีส้มๆอยู่ด้วยนะครับผมนะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการถูกเผานะครับผมนะ ซึ่งมันสามารถทำ damage การถูกเผาได้ด้วยและก็เป็นทางด้านของตัว damage ต่อเนื่องด้วยนะครับผมนะโอเคลำดับต่อไปนะครับผม skill G จะมีชื่อว่า slicing kick นะครับผมนะจะเป็นการเตะแบบให้เหมือนกับว่ายังไงดีผมจะกดให้เลยแล้วกันนี่เลยเป็นการเตะไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็ทำ damage เผาไหม้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะสำหรับท่าหน้าของตัว slicing kick เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะในความคิดผมว่ามันโกงอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองดูskill G ครับผมนี่เลย นะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่า slicing kick หรือ skill G นะครับผมนะโอเคแล้วก็ลำดับสุดท้ายนะครับผมนะskill B นะครับผมจะมีชื่อว่า party table kick course นะครับผมนะซึ่ง damage ซึ่ง skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างพายุนะครับผมนะใช่เป็นการเตะเนี่ยแบบกดเมื่อกดไปปุ๊บมันจะเป็นการสร้างพายุนะครับผมเป็นพายุลูกเตะนี่เลยนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้มันจะเป็นหมุนหมุนนั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนกับว่าตอนนี้เน็ตผมมัน ping ใช่ผมเลยทำอะไรไม่ได้ต้องขออภัยมาณที่นี้ถ้าเกิดไม่ได้เห็นอะไรสวยๆนะโอเคเดี๋ยวขอลองอีกที skill B นะครับผมกดเข้าไปนี่เลยนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับผมนะซึ่ง damage เราสามารถทำทางด้านของ damage ของทางด้านเจ้า Corrupt Marine เนี่ยตายได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการอัพ stat ของเราอีกนั่นแหละนะครับผมนะแต่ถามว่าโดยรวมๆแล้วผมถือว่าไอ้ขาดำซันจิเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับผมนะใช่ผมลืมอีกเรื่องสำหรับท่า Black Leg นะครับผมนะวิธีการได้เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องไปที่ทางด้านของตัวเกาะ Black Leg Island นะครับผมนะซึ่งมันอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผมนะคือเป็นทำการตีทางด้านของตัวบอสซันจินะครับผมนะให้มันตายนะครับผมนะและซึ่งโอกาสการได้นะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับผมนะแล้วก็เมื่อผมทำการปลดล็อกเนี่ยคือคุณไม่จำเป็นต้องซื้อนะก็คือถ้าเกิดสมมติได้เนี่ยมันจะขึ้นว่า you are unlock black leg ข้างบนเลยนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับทางด้านของตัวขาดำซันจิเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโกงและ rare ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดใครได้มาจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ สุดสุดเจ๋งสุดจ้าบบอกเลยนะครับผมนะก็ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็ต้องมีเท่านี้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจนถึงณตอนนี้เลยนะครับผมนะก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของการอัปโหลดคลิปวิดีโอนั่นเองเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ